เราอย่าเพิ่งใช้ตัวเราเป็นหลัก ใช่ ใช่ใช้เราให้ธรรมชาติเขานำก่อนแล้วเราค่อยๆมองธรรมชาติว่าเอ่อเขา เอ่อมีสภาพเป็นแบบไหนแล้วเราค่อยๆสนับสนุนธรรมชาติไป อ่ะ
เดินตาม
ได้มาด้วย
มีอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะ ยังไงดี เดี๋ยวแชร์ขึ้นให้ดูก่อน มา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 แชร์ก็ไม่ค่อยนั่นหรอกนะแชร์ก็กล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกันแต่ว่าก็ ก็ โหนปีนไปเรื่อยค่ะ หาวิธีให้ได้
ตามไปเลย
อ่ะ แล้วก็
ตามไปเลย
ไปอย่างเงี้ย
พูดเหมือนจะชิวมาก ตามไปเลย
หมดแรงตรงนี้ก่อนแล้ว
ว้ายขึ้นไม่ได้
ต้องให้พี่ที่แข็งแรงมาเร็ว หาวิธีปีนขึ้นมา
ไม่ได้อะ ทำไมเขายืนกันได้อะ
รับได้ใช้ผู้ใหญ่ค่ะ
ถามเขาในโรงพยาบาลใกล้สุดแถวนี้อยู่ไหน มีใครคน
เรากำลังตามรอยหนังธี่หยดอยู่นะ ตรงนี้ที่เขาถ่ายธี่หยดกันตรงกอไผ่อ่ะ ฝาก คนไปดูกัน
บรรยากาศอึมครึมใกล้เที่ยงเลยเนี่ย ยังไม่มีหมอก นี่ขนาดแบบแบบยังไม่มืดนะ
ใช่แล้วสองคนนั้นไม่มาน่ะ
โอ้ เปียกหน่อยนะคะโอ้น้ำเต็มบ่อดีจังเลย ใช่อลังการเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในในในบ้านไร่ลุงคริสล่ะ ใหญ่มากเลยต้นจามจุรี
เขาเอาออกให้เราไม่หมดค่ะมีไฟ
สำหรับคลิปนี้นะคะเก่ารัฐก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ